สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเราก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เราทำเมนู ย่างกุ้งนะคะ เป็นกุ้งเผานะคะ แล้วก็ย่างซื้อมาสองโล สองโลนี่คือได้เยอะมากนะ กินกันไม่หมดนะคะ นี่เนาะ เราก็ได้เผากุ้งนะคะ พอดีมันเป็นเสียงไฟเนาะ มันคุ มันก็เลยตัดเสียงออกแล้วเรามาพากเอานะคะ เยอะมาก กุ้ง กิน สามสี่ คนกินไม่หมดนะคะ เพราะว่าเยอะจริงๆ ขนาดปิ้ง ปิ้งสี่รอบนะคะเนี่ย เต็มเอเนี่ย เต็มมาแผงอันนี้เลยนะคะ สี่รอบ เพราะว่าเยอะมาก แต่ก็กินไม่หมด ก็เราก็เป็นวันเสาร์เราก็ไม่มีอะไรทำก็มาเผากุ้งกินกันอยู่บ้านนะคะเนาะ ก็ไม่ได้ออกไปไหน แต่ตอนเผาคือร้อนมากนะคะ ตอนนี้มันก็เป็นหน้าร้อน แต่ถ้าเข้าหน้าหนาวมันจะปิ้งแบบ สุดยอดเนาะ แต่อันนี้คือร้อนแบบเหงื่อเต็มตัวเลยนะคะ เผากุ้งตอนนี้เนาะ นี่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันครอบครัวนะคะ แล้วก็เผากุ้งกินอยู่ที่บ้าน อันนี้ก็กุ้งหล่นแล้ว หล่นลงไปแล้วก็คีบเพราะว่า ร้อนจริงๆ อยู่ใกล้ไม่ได้เลยนะคะ พอ พอเผาแล้วก็ต้องเอาตัวออกไป ไกลๆจากเตานะคะ นี่เนาะ เราก็ทำกินอยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปที่ร้าน นี่เนาะ เราก็ทำกินอยู่บ้าน อันนี้เผลอนะคะ เอ่อ ไหม้นิดนึง ไฟมันแรงด้วยนะคะ นี่เนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มากินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ กุ้งเผา นะคะ ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะ ตัวปานกลาง อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ